ผู้ชมครับตอนนี้สายตาทุกสายตาจับจ้องไปที่สนามการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและนายกเมืองพัทยานะครับเพราะถือเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีถ้านับมาจนถึงวันนี้นะครับนับถอยหลังเหลือเวลาอีกไม่ถึง51วันแล้วนะครับสำหรับการหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมซึ่งผู้สมัครแต่ละคนเขาก็เร่งลงพื้นที่แล้วครับซึ่งเฉพาะการเปิดรับสมัครวันแรกในส่วนของผู้ว่ากทมเมื่อวานนี้มีผู้สมัครเสนอตัวเข้ามาแล้วถึง20คนเลยนะครับทั้งในนามอิสระและก็ในนามของพรรคการเมืองด้วยครับ หนึ่งในผู้สมัครอิสระก็คือนี่แหละครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอดีตผู้ว่ากทมเช้านี้ไปลงพื้นที่ที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับก็ไปพบปะกับพี่น้องชาวไทยมุสลิมและเตรียมที่จะเปิดเวทีปราศัยในเขตมีนบุรีเย็นวันนี้ อีกหนึ่งท่านครับ นาวากาศตรีสิทธาธิวารีผู้สมัครจากพรรคไทยสร้างไทยเช้านี้ลงพื้นที่ที่เขตดอนเมืองกันคึกคักเลยทีเดียว และคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้สมัครอิสระเช้าวันนี้ไปที่ย่านวัด รวกบางบำรุนะครับเขตบางพลัดแนะนำตัวกับชาวบ้านระหว่างลงพื้นที่เพื่อชี้แจงนโยบายแล้วก็ยังถูกตั้งคำถามว่าเป็นอิสระจริงหรือไม่ด้วยครับ
ขณะนี้อยู่ที่วัดรวกบำ
ในขณะที่คุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ไปเน้นพบปะกับประชาชนในย่านตลาดบางปะกอกและเขตทุ่งครุจากเมื่อวานที่ไปเขตสายไหมมาก่อนนะครับ ภาพการลงพื้นที่และปัญหาของกรุงเทพเป็นสิ่งที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมบางส่วนที่เรารวบรวมบรรยากาศการลงพื้นที่มาให้นะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยนอกจากจะแนะนำตัวทำความรู้จักกับประชาชนแล้วสิ่งที่แต่ละคนเน้นย้ำเลยก็คือนโยบายนะครับที่พยายามฉายภาพฝันของกรุงเทพให้เห็นไม่ว่าจะเป็นการทำให้กทมนั้นเป็นเมืองที่ปลอดภัยเป็นเมืองที่เท่ากันเมืองที่จะถูกบริหารจัดการงบประมาณใหม่เพื่อตอบโจทย์ปัญหาคนเมืองให้มากที่สุดรวมถึงปัญหาวิกฤตที่คนเมืองต้องเจอมาทุกยุคทุกสมัยอย่างเช่นปัญหาน้ำท่วมรถติดมลพิษจะได้รับการแก้ไขแต่จะทำได้จริงแค่ไหนก็ต้องรอดูกันด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับคู่ขนานกันไปกับบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งเมื่อวานนี้นะครับเราได้เห็นภาพการรวมตัวกันของเครือข่ายภาคประชาชนอย่างน้อย 70 องค์กรครับในนามเครือข่ายปลุกกรุงเทพพวกเขาจะร่วมกันส่งเสียงแล้วก็ประกาศเจตนารมณ์เพื่อร่วมกำหนดทิศทางกำหนดภาพฝันของเมืองต่อจากนี้ด้วยครับ ซึ่งเครือข่ายปลุกกรุงเทพนี้นะครับก็ถือเป็นบทบาทสำคัญนะครับที่ไทย PBS และองค์กรภาคพลเมืองอยากจะเห็นประชาชนเป็นผู้กำหนดวาระการเลือกตั้งเพื่อตั้งคำถามให้เกิดขึ้นจริงต่อผู้สมัครผู้ว่ากทมผ่านการเปิดพื้นที่ครับให้ภาคประชาชนเขามาร่วมกันส่งเสียงสะท้อนแบบนี้นะครับและแต่ละคนก็ได้กำหนดภาพฝันทิศทางการพัฒนาเมืองที่อยากให้เป็นและสื่อสารไปถึงผู้สมัครเพราะประชาชนนั้นเราคิดว่าไม่ใช่แค่ผู้ลงคะแนนแต่พลเมืองจะช่วยสร้างพลังการเปลี่ยนแปลงด้วยนั่นเองครับ
การแชร์ความรู้ร่วมกันว่าเมืองใหญ่ที่ดีเมืองใหญ่ที่มีหลักการบริหารที่เอื้อต่อการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงมันเป็นอย่างไรดิฉันเชื่อว่า
ไม่ครับเขาสมัย อย่ามองผมไปในทางอย่างนั้น
ใครก็ตามที่เข้ามาเป็นผู้ว่ากทม
คือ ผมเกิดในกรุงเทพ
คงต้องรับฟังแล้วคงต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้นั่นหมายความว่า
โตในกรุงเทพผมคิดว่าในทางกายภาพเนี่ย
ไทย PBS และเครือข่ายปลุกกรุงเทพจะทำงานกันต่อเนื่องค่ะเราทุกคนเชื่อในพลังของการเปลี่ยนแปลงจากตัวเรา
กรุงเทพเปลี่ยนไปมาก ดีขึ้นมากผม ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วผมอยากเห็นมาก
คือเราทุกคน
ๆในเขตทุกเขตนะเมื่อกี้อาจารย์โค้ดถึงว่าอยากได้โรงพยาบาลขอแค่ไปปรับปรุงศูนย์สาธารณสุขพิธีก่อนเนี่ย
มีส่วนสำคัญที่จะร่วมเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะเราไม่ได้เป็นเพียงแค่ voter หรือผู้ออกไปใช้สิทธิ์แค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นดิฉันเชื่อว่า
ไม่พอ เราฝันแค่นั้นไม่ได้
สภาพการต่างๆปัญหาของเมืองใหญ่ที่เราเห็นอยู่โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพ ต้องมีโรงพยาบาลประจำเขต
มันทำให้เราทุกคนบอกตัวเองว่า
คุณอยู่อำเภอ มีโรงพยาบาลประจำอำเภอ
เราเป็นแค่ผู้ใช้สิทธิ์ ลงคะแนนไม่ได้แล้ว
ในกรุงเทพไม่มี ในโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันสะท้อนได้เลย
นะคะและดิฉันเชื่อว่าความรู้สึกแบบนี้พลังแบบนี้จะยังคงอยู่ต่อไปและมันจะเป็นสิ่งดีในการช่วยกันสร้างเมืองที่น่าอยู่ด้วยค่ะ
ศูนย์สาธารณสุขไม่มีกำลังพอที่จะจัดการโรคระบาดแบบนี้ที่จะให้
คุณผู้ชมครับในขณะที่เมื่อวานนี้ที่ศาลาว่าการกทมดินแดงคึกคักแต่ที่หอศิลป์เนี่ยคึกคักไม่แพ้กันกับงาน Bangkok Active ฟังเสียงกรุงเทพครับเครือข่ายปลุกกรุงเทพที่เราเล่าไปเขามาร่วมกันสะท้อนภาพฝันภาพฝันนี้ก็จะประกอบด้วยกัน 6 มิตินะครับซึ่งเป็นเมืองที่อยากเห็นในอนาคตนั่นเองนะครับเรื่องแรกคือเมืองที่น่าอยู่ครับการเป็นเมืองที่มีสุนทรียภาพไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำเสียไร้มลพิษฝุ่นควันและปัญหาขยะครับเมืองที่2คือเมืองปลอดภัยเราอยากจะเห็นความปลอดภัยที่เกิดขึ้นกับการเดินทางการสัญจรรวมไปถึงการทำให้ประชาชนนั้นเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันครับ
เราอยากให้กรุงเทพเป็นเมืองที่เป็นของทุกคน เพราะความเจริญมันมาอยู่แค่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นตรงกลางก็ควรที่จะรับผิดชอบเขาด้วย คือการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่เป็นธรรม แล้ว ในสถานการณ์โควิดเนี่ยแต่ละเขตควรจะมีศูนย์เพื่อดูแลเรื่องโควิดเนี่ย50 เขตนี่ควรจะมีทุกเขตเลยเพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ จะได้ไม่ต้องพึ่งองค์กรพัฒนาเอกชนต่างๆ ต้องลงมือมาช่วยกัน เพราะนั้นเขตกรุงเทพเองมีงบประมาณมหาศาลก็ควรจะมีจุดตรงนี้เพื่อสนับสนุนแล้วก็ให้องค์กรพัฒนาเอกชนเข้ามาร่วมสนับสนุนด้วย อันนี้จะเป็นการดีมากนะคะ
อีก2ภาพฝันที่ขาดไม่ได้คือเมืองที่เป็นธรรมครับหมายถึงเมืองของทุกคนทุกเพศทุกวัยเขาต้องมีสิทธิ์ในการอยู่ร่วมกันในเมืองอย่างเป็นธรรมด้วย4คือเมืองทันสมัยนะครับเราพูดถึงการเดินทางเชื่อมต่อทางหลักและการขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเพื่อให้เป็นเมืองแบ่งปันเทคโนโลยีและประชาชนต้องสามารถเข้าถึงข้อมูลของภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
การทำงานกันนะครับระหว่างประชาชนและผู้ว่านะครับในการให้ข้อมูลสำคัญต่างๆเนี่ยเกิดความเชื่อมโยงกันระหว่างองค์กรนั่นเองครับเนื่องจากปัญหาที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยองค์กรต่างๆของกรุงเทพมหานครเนี่ยมีข้อมูลเป็นของตัวเองแต่ไม่มีการเชื่อมโยงอะไรซึ่งกันและกันเลยนะครับทำให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยเกิดความ เรียกว่า เข้าถึงได้ยากนะครับสำหรับประชาชนรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆเองในการจัดการการทำงานต่างๆเนี่ยก็จะสะดุดนั่นเองนะครับ และสิ่งที่เรา requirement ต่อผู้ว่าราชการนะครับที่ต้องมีนั่นคือการที่ผู้ว่าจะต้องเป็นคนที่ proactive และมี mindset ที่ดีในการบริการในหน้าที่ของเขาจริงๆนะครับคือมีความรู้เนี่ยที่ทั่วถึงที่จะแก้ปัญหามีวิสัยทัศน์และรู้เรื่องการบูรณาการในการแก้ปัญหาที่เราสามารถเสนอให้กับเขาได้นะครับ
เมืองของคนรุ่นใหม่อย่างเมื่อสักครู่มาร่วมงานเราหลายคนเลยนะครับมันจึงสะท้อนของเมืองสร้างสรรค์นั่นเองเขาอยู่ในฝันของคนรุ่นใหม่ครับอยากให้เพิ่มพื้นที่สาธารณะเพิ่มพื้นที่สีเขียวพื้นที่ศิลปะเพิ่มโอกาสให้ความคิดสร้างสรรค์กับทุกกลุ่มได้เติบโตมาและสุดท้าย
มองว่าการสร้างสรรค์จากต้นทุนเดิมในชุมชนของเราสามารถทำอะไรต่อได้บ้าง แน่นอนค่ะ สมาชิกของบางลำพู สมาชิกของบางกอกนี้ดีจัง สมาชิกของรีไทยมีต้นทุนเดิมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรม การสร้างพื้นที่อะไรก็แล้วแต่ หรือบางทีวัฒนธรรมที่มันหลากหลายในชุมชนนะคะ บางอย่างมันกำลังจะสูญหายไป บางอย่างมันกำลังถูกฟื้นฟูขึ้นมา แล้วท่านมีวิธีการอะไรบ้างที่จะทำให้สองอย่างเนี้ย มันควบคู่กันไปได้ในอนาคต ท่านมีแนวทางการแก้ไขปัญหายังไง และท่านมองว่าท่านมีวิธีการจัดการยังไงบ้าง
และสุดท้ายครับคือเมืองของการมีส่วนร่วมต้องมีธรรมาภิบาลและเพิ่มอำนาจให้กับประชาชนชุมชนร่วมพัฒนาเมืองที่สำคัญคือต้องติดตามตรวจสอบการทำงานได้ด้วยนะครับ เครือข่ายปลุกกรุงเทพที่ได้เล่ากันไปนั้นไหนๆก็มารวมกันเยอะถึง70องค์กรและคิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในรอบการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยนะครับเขายังได้ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ให้ความสำคัญกับการเฝ้าจับตาผู้สมัครผู้ว่ากทมและสก.ด้วยครับตั้งคำถามถึงนโยบายสาธารณะครับเพื่อที่จะผลักดันทุกปัญหาให้ได้รับการแก้ไขด้วยพลังเสียงของประชาชนจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอนาคตกรุงเทพมหานครและอยากเห็นการมีส่วนร่วมด้วยของพลังทางสังคมคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายในการเลือกตั้งรอบนี้ครับ เราลองไปดูรายละเอียดของคำประกาศเจตนารมณ์กันสักนิดนะครับข้อแรกก็คือเครือข่ายปลุกกรุงเทพจะจับตาการเลือกตั้งให้ปราศจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงโดยสภาองค์กรชุมชนจะเป็นกลไกหนึ่งในการสังเกตการการเลือกตั้งของภาคประชาชน อยากจะเห็นการเลือกตั้งครั้งนี้ต้องเปลี่ยนจากวัฒนธรรมการแข่งขันเป็นความร่วมมือสมานฉันท์ของผู้สมัครผู้ว่าทุกคนนำไปสู่การส่งเสริมการเมืองระดับชาติอย่างสร้างสรรค์ไม่ขยายความขัดแย้งทางสังคม นอกจากนั้นเครือข่ายปลุกกรุงเทพยังอยากเห็นด้วยนะครับนโยบายของกรุงเทพให้ความสำคัญกับทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่แห่งนี้อย่างเป็นธรรมมีสุนทรียภาพปลอดภัยและเป็นเมืองสร้างสรรค์ระดับโลกและเกิดขึ้นได้จริงพร้อมเปิดพื้นที่ให้ประชาชนทุกกลุ่มได้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีอย่างเท่าเทียมสุดท้ายครับรัฐท้องถิ่นต้องยอมรับความเข้มแข็งของ Active Citizen คือพลเมืองตื่นรู้กระบวนการมีส่วนร่วมของภาคพลเมืองและไม่แสดงออกถึงการต่อต้านเหมือนที่ผ่านมาครับ คุณผู้ชมครับที่สำคัญคือเครือข่ายปลุกกรุงเทพขอเชิญชวนผู้สมัครผู้ว่ากทมเข้าร่วมเวทีแสดงวิสัยทัศน์ต่อจากนี้อีก 6 ครั้งนะครับเพื่อตอบคำถามเชิงนโยบายว่าเมืองน่าอยู่เมืองปลอดภัยเมืองทันสมัยเมืองเป็นธรรมเมืองสร้างสรรค์และเมืองแห่งการมีส่วนร่วมนั้นจะเกิดขึ้นจริงได้อย่างไรและจะเริ่มทำทันทีให้เห็นเป็นพันธสัญญาทางการเมืองนับจากวันนี้ไปครับ และนอกเหนือจากนั้นก็คือเครือข่ายที่มาเนี่ยเป็นคนที่ต้องการจะมีส่วนร่วมแล้วแต่สิ่งสำคัญคือพื้นที่หรือกลไกต่างๆจะเกิดขึ้นได้อย่างไรพลังของเครือข่ายภาคประชาชนและคนทำงานตัวจริงในกรุงเทพมหานครนี่แหละครับที่จะมาร่วมกันออกแบบภาพความฝันเมืองหลวงที่เราอยากให้เป็นซึ่งสิ่งสำคัญครับเราจะต้องวิเคราะห์ควบคู่ไปกับสภาพความเป็นจริงและบริบทในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยเพื่อให้เส้นทางต่อจากนี้เข้าใกล้กับความจริงมากที่สุดผมมีโอกาสพูดคุยกับนักวิชาการร่วมกันวิเคราะห์เรื่องนี้เพื่อส่งสัญญาณไปถึงว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมคนต่อไปครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของ Active Citizen ครับเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เครือข่ายภาคประชาชนนักวิชาการและคนรุ่นใหม่กว่า 70 องค์กรเข้ามาร่วมกันกำหนดวาระพัฒนาเมืองที่เราอยู่และประเด็นสร้างประเด็นขบคิดที่น่าสนใจครับนำเสนอไปสู่ผู้ว่ากทมคนต่อไปสัญญาณนี้เองครับนักวิชาการมองเลยครับว่าเป็นสิ่งที่ว่าที่ผู้ว่าคนต่อไปต้องตระหนักว่าการทำงานร่วมกับประชาชนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
สัญญาณมันเห็นตั้งแต่เลือกตั้งเมื่อปี 62 ละในสนามระดับชาตินะครับ ถ้าผู้สมัครยังทำการบ้านแบบดั้งเดิมอยู่นะ คือลืมมองว่า citizen ในกรุงเทพเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเยอะเนี่ย รอบนี้จะผิดหวังเยอะ ลงทุนมาก แต่ได้ผลตอบแทนน้อย ผมมั่นใจว่าถ้าพลังของประชาชนถูกแสดงออกและมันชัดเจนในวันที่ 22 นะครับ ใครก็ตามที่เข้ามารับหน้าที่เป็นผู้ว่า ใครก็ตามที่เข้ามาเป็นสกต่อจากเนี้ย4 ปีข้างหน้าของเขาเนี่ยต้องทำงานร่วมกับประชาชน เหมือนที่ประชาชนหลาย ๆ กลุ่มในห้องเนี้ยเราระดมความคิดกัน แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านพูดเน้นย้ำประเด็นเลยว่า เราไม่รอเรียกร้องจากท่านหรอก แต่ขอให้ท่านมาทำงานร่วมกับเรา
นอกจากนั้นเนี่ยภาพบรรยากาศแบบนี้ที่เกิดขึ้นในช่วงของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับยังมีการวิเคราะห์กันด้วยว่าระยะเวลาที่ห่างหายจากการเลือกตั้งไปและกระบวนการแก้ไขปัญหาของกรุงเทพไม่ได้เดินหน้าไปเท่าที่ควรในขณะที่ปัญหาก็ซับซ้อนมากมายครับทำให้คนในกรุงเทพเนี่ยเขาประสบปัญหาเหมือนกันแล้วก็มีส่วนร่วมในปัญหานั้นเหมือนกันครับสิ่งสำคัญคือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นคือประชาชน active แล้วกลไกของภาครัฐนี่แหละครับจะเข้าไปสร้างการมีส่วนร่วมให้เกิดขึ้นจริงได้อย่างไร
การมีส่วนร่วมมันต้องเกิดขึ้นทุกเรื่องและทุก process ในแพลตฟอร์มที่เป็นทั้งดิจิทัลและแพลตฟอร์มที่เป็นแบบบ้านๆเดินไปคุยประธานชุมชนประธานกลุ่มเครือข่ายอันนี้มันต้องทำไม่ใช่ไม่ทำ ในขณะเดียวกันสิ่งที่ไม่เคยทำเลยในระบบราชการไทยนี่ขออนุญาต ระบบการกำกับติดตามและประเมินผล มันไม่เคยได้ถูกเห็นความก้าวหน้าของแต่ละเรื่องมันไม่เคยถูกทำออกมาให้เห็นว่าปัญหามันแก้ไปถึงไหนแล้วมันไปติดขัดที่ตรงไหนบางทีความติดขัดนั้นๆของกรุงเทพมหานครที่ชอบออกมาเป็นข้ออ้างว่าทำไม่ได้อะมันอาจจะถูกแก้ได้ด้วยเครือข่ายภาคประชาชนที่เขาร่วมมือกันก็ได้
พอการมีส่วนร่วมไม่เห็นเป็นรูปธรรมจึงมีภาคประชาชนเขานำเสนอด้วยว่าจริงๆในกรุงเทพควรจะมีสิ่งที่เรียกว่าสภาพลเมืองนะครับในการที่จะรับฟังความเห็นของคนในพื้นที่นั้นและสะท้อนออกไปให้กับผู้อำนวยการเขตได้รับรู้เพื่อส่งต่อไปถึงฝ่ายบริหารซึ่งก็คือผู้ว่าราชการและจะต้องมีการสนับสนุนงบประมาณรวมถึงพื้นที่ส่วนกลางในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆด้วยอันนั้นถึงจะสร้างการมีส่วนร่วมอย่างเป็นรูปธรรมและเกิดขึ้นได้จริงแต่ในขณะเดียวกันก็มีความเห็นจากนักวิชาการด้วยแหละครับว่ากระบวนการให้ได้มาซึ่งผู้แทนในแต่ละเขตหรือแต่ละชุมชนนั้นอาจจะแตกต่างหลากหลายกันได้ตามความแตกต่างของประชากรนะครับคือบางพื้นที่ของกรุงเทพมหานครคุณผู้ชมจะเห็นตอนนี้คือมีทั้งชุมชนมีทั้งบ้านล้อมรั้วและก็มีทั้งคนที่อยู่ในคอนโดการจะเข้ามาเลือกผู้แทนของตัวเองนั้นอาจจะต้องมีความแตกต่างกันไปตามบริบทของแต่ละพื้นที่เพื่อสะท้อนเสียงคนในชุมชนให้ได้มากที่สุดครับ
ความอ่อนแอของพวกเราคือเรามีเนี่ยเราก็จะมีกลุ่มเยอะ แต่กลุ่มมันไม่ได้เป็นกลุ่มระดับเมืองจริงๆไง
ค่ะ
issue ต่างๆมันมีคนทำเยอะ แต่ว่ามันไม่เป็นสเกลที่เราเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นพลัง เราอยากทำสภาพลเมืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้มีความเป็นตัวแทนที่แข็งแรงที่จะ สามารถที่จะ ยังไงล่ะ ท้าทายหรือทำให้คนที่มีอำนาจเขารู้สึกอ่ะการได้มาซึ่งตัวแทนมันมีได้หลายแบบ
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ใช่แค่ว่า ถ้าเลือกแบบเดิมคุณก็จะมีแต่คนในชุมชนที่ไปเลือกแล้วคนที่เป็นบ้านมีรั้วเขาก็ไม่ไปเลือกเพราะเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะได้ตัวแทนของเขา การได้มาซึ่งการกำกับการทำงานของเขตคือเรื่องใหญ่ สำหรับผมเพราะว่าเขตมันเป็นหน่วยงานที่ต้องให้บริการเราใช่ไหมแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าจะให้ยังไงและในขณะเดียวกันเมื่อกี้สิ่งที่คุยกันมาก็คือว่า เราจะทำยังไงให้เขตมันคอมพีทกันด้วย
ถ้าเป็น Active Citizen ต้องเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนพิการแรงงานผู้สูงอายุผู้หญิงใครก็ตามที่อยากจะเข้ามา สามารถเข้ามาทำอะไรคะ ไม่ใช่เข้ามาฟังนะคะความจริงอยากจะเปลี่ยนคำว่าฟังเสียงแล้วเปลี่ยนใจแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> เข้ามาช่วยทำงาน ในระดับเขตผู้อำนวยการเขตก็ต้องรับฟังว่าไม่ใช่รับฟังเนี่ยถ้าพลเมืองอยากจะทำเรื่องนี้ให้เกิดผอ.เขตจะช่วยทำให้มันเกิดได้จริงไงในฐานะเป็นผู้ที่ตอบโจทย์ให้กับ ชุมชนให้กับพื้นที่
ค่ะ
พอพูดถึงการมีส่วนร่วมในระดับเขตเมื่อวานเครือข่ายภาคประชาชนเขาแสดงความคิดเห็นพร้อมกับตั้งคำถามด้วยว่าแล้วการเลือกตั้งในครั้งนี้สภาเขตหรือว่าสขนั้นหายไปไหนเพราะจริงๆแล้วสขเป็นด่านหน้าเลยนะครับที่จะรับฟังเสียงประชาชนและไปสะท้อนต่อให้กับผู้บริหารแต่การเลือกตั้งในครั้งนี้หายไปจึงเป็นไปได้ไหมที่จะทำให้ระบบการรับฟังเสียงหรือการมีส่วนร่วมนี้เล็กลงซึ่งก็ต้องออกแบบกลไกหรือจะทวงคืนสขกลับมาด้วยครับ
เราย่อยกรุงเทพให้มันเล็กลงไอ้เขตเนี่ยให้มันเป็นเหมือนเทศบาลแล้วเลือกตั้งเทศบาลเลือกตั้งนายกอะไรเงี้ยให้มันมีการบริหารจัดการ เขตซึ่งมันเล็กลงแล้ว สภาพลเมืองถ้าเราอยู่ในเทศบาลเนี่ยโอกาสที่มันจะเข้าไปมีส่วนร่วมมันก็อาจจะดีมีได้มากขึ้น คำถามผมก็คือว่า มันหายไปไหน เอาคืนมาได้ไหม
ผมลองไปค้นดูครับคุณผู้ชมก็จะเห็นจุดเริ่มต้นว่าเหตุที่สภาเขตรอบนี้หายไปและไม่เกิดการเลือกตั้งมานั้นเนื่องจากว่าในยุคหนึ่งที่มีสภาปฏิรูปประเทศมีคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการปกครองท้องถิ่นนะครับได้ระบุเหตุผลไว้ในรายงานโดยมีความตอนหนึ่งว่าขอให้ยกเลิกสภาเขตกรุงเทพครับเนื่องจากเป็นผู้ที่ยึดโยงกับนักการเมืองเพราะสังกัดพรรคการเมืองการดูแลประชาชนอาจจะไม่ทั่วถึงและผู้มาเลือกตั้งสขก็น้อยด้วยนอกจากนี้ยังมีผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องของการกำหนดงบประมาณพัฒนาเขตในขณะที่มีสกเป็นผู้เห็นชอบอยู่แล้วทั้งนี้การไม่มีสขก็ไม่ได้กระทบนะครับกับเรื่องของกลไกการตรวจสอบนะครับไปดูกันหน่อยนะครับเหตุผลก็จะเห็นนะฮะอย่างที่ขึ้นอยู่ตามรายงานนี้ซึ่งเหตุผลนี้เองครับจึงไป ทำให้การแก้พรบกรุงเทพนั้นตอนนี้ก็เลยไม่ได้มีการแก้ไขหลักเกณฑ์การเลือกตั้งสขเพียงกำหนดเอาไว้ว่ายังไม่ให้มีสขจนกว่าจะแก้ไขกฎหมายนี้ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศให้แล้วเสร็จด้วยนี่ก็คือจุดเริ่มต้นจึงทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเราไม่เห็นหน้าตาของสขแต่นี่เป็นโจทย์ท้าทายของว่าที่ผู้สมัครผู้ว่าว่าจะทำอย่างไรให้การมีส่วนร่วมของประชาชนเข้าถึงได้จริงนะครับ